สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหมอโตโตแม่หมอหมอโตนั่นเองนะคะ แม่หมอที่มีพลังงาน energy พลังงานบวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาเลยนะคะ ทุกคนในร้ายมีดี ในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะ ขอบคุณคนที่ติดตามใหม่และติดตามเก่าขอบคุณคนที่น้อมรับยินดีรับ กดไลค์กดแชร์และคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอนาจ้านะคะ เอาละค่ะนะคะค่ำคืนนี้นะคะ ทุกคนวันนี้เราได้ไพ่ใหม่มาอีกแล้วนะคะ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ ทุกคนตอนเช้าเมื่อเช้านี้เห็นไหมคะ เย็นสบายมากนะคะ เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพด้วย แม่หมอเป็นคนที่แบบว่า พออากาศเย็นๆเสียงก็จะแบบว่าอะไรประมาณนี้แหละค่ะทุกคนนะคะ โอเคค่ะมาค่ะนะคะ วันนี้เราก็เลยได้ไพ่ใหม่มา เราก็เลยยังไม่ได้ตั้งชื่อ ขอให้น้องไพ่ใหม่นี้นำทางนะคะ ว่าจะเกิดอะไรนะคะไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไรกับคุณณช่วงเวลานี้นะคะ คุณอยากจะให้เกิดวันไหนถ้าคุณเข้ามาดูตอนไหน ก็ถือว่าเป็นแรนดอมของคุณณช่วงนั้นนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอย่าเก็บไปใส่ใจนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ เอาค่ะนะคะ ไลฟ์สิทธิ์นะคะไพ่นี้สวยมากนะคะ เป็นไพ่วาดนะคะ ทุกคนนะคะมาค่ะนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์นะคะ โอเคค่ะ แม่หมอขอสับไพ่ก่อนนะคะ น้องไพ่อยากจะนำทางอะไรให้คุณอะไรนะคะ สิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนี้นะคะ สิ่งใดนะคะที่คุณมันเหนือความคาดหมายของคุณแล้วมันจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนี้นั่นเองนะคะ ขอให้ทุกคนตั้งจิตตั้งใจ ไพ่ใหม่จะมีพลังงานนะคะ ในตัวของเขาเองนะคะ เขาข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากเมืองจีนนะคะ ทุกคนนะคะ เขาข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากเมืองจีนเลยนะคะต่อค่ะนะคะ มาค่ะ โอเคค่ะ มาดูนะคะ น้องอยากบอกอะไรว่าภายใน 7 วัน 21 วัน 14 วัน 3 วัน 5 วันแล้วแต่คุณนะคะ ทุกคน High Priestess นะคะ การเรียนรู้อยู่กับตัวเอง บางคนศึกษาหาความรู้ บางคนเป็นคน healer healing จิตใจคนอื่นได้ แล้วก็ Five of Cup บางคนนะคะ ความผิดหวังเสียใจ ปล่อยมันทิ้งเละเอามันไปทิ้งทะเลค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ นี่คือ Five of Cup นะคะ 5 ถ้วย ความเจ็บช้ำน้ำใจอะไรต่างๆ ความอกหักผิดหวังเสียใจ ไม่ว่าจะความรักการเงินการงานอะไรก็ตาม ถ้าช่วงนี้คุณห่อเหี่ยว คุณอ่อม คุณยม คุณตุ๋ย คุณ โอ้ไม่ตุ๋ยค่ะ ตุ๋ยนี่แบบตายแล้ว <laughs> นะคะ คุณเหี่ยว คุณอ่อม คุณยม อะไรก็ตามนะคะ ที่ทำให้คุณแบบ นะคะไม่รู้สึกสดชื่นเอามันไปทิ้งทะเลไปฝังกบทรายไว้เลยนะคะแล้วก็ให้อะไรคะให้น้ำทะเลซัดไปเลยค่ะนะคะแล้วคุณก็นะคะ healing healer คุณสามารถ heal ใจตัวเองได้ The High Priestess นั่นเองนะคะคนที่เยียวยาคนอื่นได้คนที่เยียวยาจิตใจตัวเองได้นะคะและที่สำคัญนะคะอย่านะคะอย่าไปพึ่งใครนะคะเพราะว่าคุณพึ่งใครไม่ได้หรอกค่ะเพราะเขาคิดว่าคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วคุณเป็นคนมีความสามารถอยู่แล้วไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ ต่อค่ะนะคะน้องอยากจะบอกอะไรคุณคะนะคะมาดูนะคะ สถานะคุณตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ ตามหานะคะ Knight of Swords นะคะอัศวินถือดาบนะคะการมุ่งมั่นตอนนี้คุณกำลังใกล้ จะสิ้นปีใหม่แล้วนะคะคุณมีความนะคะมุ่งมั่นเพื่อที่จะไปสู่จุดหมายของคุณเห็นคุณไล่ล่าไหมคะคุณกำลังไล่ล่าความฝันของคุณเหมือนผู้ชายคนนี้เขากำลังไล่ล่าพญานกอินทรีนั่นเองนะคะเมื่อคุณอยากได้สิ่งไหนคุณก็ต้องไล่ล่าสิ่งนั้นไม่ใช่คุณอยู่กับที่ถ้าคุณอยู่กับที่เหยี่ยว พญานกอินทรีเขาจะบินมาหาคุณหรือไม่คะเขาจะให้คุณจับไหมคะถ้าคุณไม่ฝึกฝนคุณก็ไม่ชนะใช่ไหมคะ คุณอยากได้อะไรมาคุณต้องฝึกฝนคุณต้องพยายามเรียนรู้แล้วสิ่งนั้นจะเป็นของคุณเองนั่นเองค่ะนะคะโอ้ยให้ออกมาสวยมากตอนนี้นะคะบางคนกำลังนะคะ healer heal ใจตัวเองออกมานะคะให้หลุดพ้นออกจากบางสิ่งบางอย่างและนะคะกำลังมุ่งสู่นะคะเป้าหมายของตัวเองที่มีความพยายามต้องฝึกฝนและพยายามนะคะ ทุกคน ทุกคนนะคะนี่คืออะไรคะนะคะนี่คือ The Hierophant นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยนำทางคุณไม่ต้องกลัวเลยนะคะเพราะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเทพเราบอกเลยเดือนพฤศจิกานะคะมีทั้งเทพผู้ชายมีทั้งเทพผู้หญิงตอนนี้ Temperance ค่ะขอโทษทีค่ะการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะเป็นไพ่ใหม่ค่ะการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายค่ะทุกคนคุณเห็นไหมโยกย้ายจากสีขาวเป็นสีทองเหลืองอร่ามนั่นคือจิตวิญญาณของคุณคุณได้ตื่นรู้แล้วคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงนะคะชีวิตคุณกำลังจะกลับร้ายกลายเป็นดีคนที่ดีอยู่ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าคุณมีความมุ่งหมายมุ่งมั่นความทะเยอทะยาน คุณมีเป้าหมายคุณมี target ของคุณเป้าหมายของคุณอยู่ตรงไหนนั่นเองนะคะคุณอยากให้คุณมีความสุขคุณก็ต้องเดินไปหาความสุขนะคะ ถ้าคุณอยากสำเร็จคุณก็ต้องเรียนรู้นะคะถ้าคุณอยากจับพญานกอินทรีได้คุณก็ต้องเรียนรู้ว่าวิธีการจับพญานกอินทรียังไงถ้าคุณอยากหลุดพ้นออกจากความทุกข์ความอ่อมความยมของคุณคุณก็ต้องเรียนรู้เข้าใจว่าเฮ้ยถ้าคุณอ่อมคุณยมแบบเนี้ยคุณก็ปลูกต้นความทุกข์ไว้เรื่อยๆจนมันผลิดอกออกผลจนโอ้โหไม่สามารถรักษาเยียวยาได้แล้วนั่นเองเหมือนคนที่เป็นโรคร้ายระยะสุดท้าย นั่นเองให้เราพูดเจ็บๆแบบนี้นะคะทุกคนเพื่อที่จะเป็นวัคซีนเป็นเข็มเป็นแบบมีดกรีดหนองที่มันโอ้โหเป็นหนองที่ใหญ่แล้วแล้วคุณไม่สามารถนะคะรักษาได้เรานี่แหละค่ะจะรักษาให้คุณนั่นเองนะคะต่อค่ะ Hangman นะคะ Hangman นะคะช่วงเวลาจังหวะโอกาสนะคะมันกำลังจะมาถึงคิดสักนิดนะคะอย่าอ่อมอย่ายมนะคะ Hangman คือการรอช่วงจังหวะโอกาสนะคะ Hangman นะคะโอกาสของคุณกำลังจะเข้ามาเพราะว่ามันมี Temperance ขึ้นมาแล้วนั่นเองนะคะแล้วอะไรต่อคะ ทุกคน ทุกคน ทุกคนขอบคุณค่ะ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 นะคะขอบคุณค่ะนะคะนี่ค่ะนี่คือสิ่งที่คุณรอคอยการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเมื่อคุณฝึกฝนนะคะสิ่งดีๆเรียนรู้ที่จะมีความสุขในตอนเช้าในทุกช่วงเวลาแค่1นาที2นาที มันก็จะทำให้คุณมีความสุขเหมือนนะคะ The Hangman เห็นไหมคะรู้จักรอนะคะแล้วสิ่งที่คุณจะได้มาคืออะไรคะโชคลาภเงินทองนั่นเอง1เหรียญนะคะทุกคนค่ะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับมาแบบจุกๆนะคะโชคลาภเงินทองนะคะไพ่อยากบอกคุณว่านะคะอีกไม่นานจังหวะที่คุณรอมันจะมาถึงแล้วโชคลาภแบบฟุกๆนั่นเองนะคะแล้วไงต่อคะ ทุกคน ทุกคนทุกคน ขอบคุณค่ะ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  บางคนอาจจะไม่ชอบเสียงแม่หมอนะคะทุกคนเข้าใจค่ะคนที่เข้ามาฟังหลังแรกๆก็จะเป็นอย่างนี้อะค่ะทุกคนถ้าเมื่อไหร่แม่หมอมี energy ที่มีสนุกสนานอะ ไพ่มันก็จะออกมาดีเราจะสื่อไพ่ดีนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่แม่หมอเป็นกังวลหรือพะวงว่าเอ้ยคุณแนะนำเรามาบอกว่าให้แบบให้สติเรียบร้อยหน่อยอะไรเงี้ยพอเราภวังค์แบบนั้นนะคะเขาเรียกภวังค์ใช่ไหมกังวลเรื่องนั้นนะคะเราก็จะไม่มีสติในการอ่านไพ่ต้องขอโทษด้วยนะคะและอีกอย่างคำว่าทุกคนเนี่ยเราใช้มานานแล้วบางทีแบบว่าบางทีมันไม่ถึงจังหวะที่มันหยุดอะค่ะทุกคนเราก็หยุดไม่ได้เหมือนกันอันนี้มันเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเป็นเพราะอะไรนะคะต้องขอโทษด้วยนะคะ ต่อค่ะ แล้วก็คำว่านะคะเราขอโทษด้วยที่เราแบบว่าพูดเยอะเกินไปเราติดอะค่ะนะคะนั่น <laughs> นะคะโอเคค่ะมาค่ะนะคะเรามาดูตัวตนของทุกคน ทุกคนทุกคนนับจากนี้ตัวตนด้านหลังของคุณ The Emperor ชีวิตใหม่ก้าวใหม่สิ่งใหม่ๆ ความมั่งคั่งร่ำรวย นับจากนี้บางคนจะเป็นเจ้าของธุรกิจ เงินก็จะเข้ามาทั้งโชคลาภเงินทอง เงินจากไหนคะ เงินจากโชคลาภแบบฟุกๆเงิน7 Seven of Pentacles เงินที่คุณปลูกฝังไว้ เงินที่คุณเก็บคุณออมมันจะมีดอกเบี้ยบางคนนะคะ ลงทุนไปแล้วยังไม่ได้กำไร ช่วงนี้คุณจะเห็นได้รับกำไรแบบจุกๆแบบเต็มๆ ตอนนี้มันเห็นไหมคะ เงินของคุณฝังรากฝังโคนไว้ ตอนนี้ผลิดอกออกผลเป็นต้นไม้เป็นนาฬิกาที่สวยงาม และนี่ตัวตนของคุณไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนะคะ เราบอกเลยว่าการเปลี่ยนผ่านของคุณในทางที่ดีๆ Emperor คุณจะได้เป็นเจ้าคนนายคนบางคนเป็นธุรกิจใหญ่มากเป็นเจ้าของธุรกิจมาดูนะคะ แล้วก็อะไรคะ King of Cup นะคะ King of Cup คือไพ่ด้านเหลือด้านหลังนะคะโอ้คลิปนี้เราบอกเลยว่าธาตุผู้ชายแรงมากนะคะธาตุผู้ชายแรงมากเดจาวูมากนะคะธาตุผู้ชายแรงมากนะคะ ทุกคนนะคะ คลิปนี้ต่อค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะ The Emperor ตัวคุณนะคะ ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ชีวิตนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเราบอกเลยว่า คุณจะเจอคนที่ถูกใจ คนที่มั่งคั่งร่ำรวย พร้อมที่จะ support คุณ support ครอบครัวคุณนะคะ บางคนบอกว่าถ้าไม่ชอบผู้ชายคนนี้ก็ทิ้งไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ค่ะ เราหมายถึงว่ามันขึ้นอยู่กับจิตใจแปลความหมายของเราให้ออกนะคะ ทุกคน The Strength นะคะ The Strength ความเข้มแข็งนะคะ ความเข้มของแข็งของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คุณมีความเข้มแข็งในตัว ความทะเยอทะยาน ความมุ่งมั่น ก้าวไปสู่จุดมุ่งหมายที่คุณใฝ่หานะคะ เห็นไหมคะ คุณเป็นคนที่มีสองบุคลิก อ่อนนอกแข็งใน ภายในเป็นคนแข็งแกร่ง ภายนอกเป็นคนอ่อนหวาน มีเจรจาท่าทีเป็นคนพูดเพราะไพเราะนะคะ เป็นคนที่เข้ากับผู้ใหญ่ได้ดีมากๆเลยนะคะ คุณสามารถ balance ตัวเองให้ผู้ใหญ่เอ็นดูได้นั่นเองนะคะ คุณมีหน้าทองในตัวเราบอกเลย Page of นะคะ Page of Wands หนึ่งไม้เท้านะคะ การงานของคุณนับจากนี้นะคะ จะเริ่มนิ่งนะคะ แล้วก็กำลังจะทะยานไปสู่จุดมุ่งหมายที่คุณใฝ่หา นั่นเองนะคะทุกคน แล้วไงคะ แล้วไงต่อคะ การงานของคุณตอนนี้นะคะ มันหยุดนุ่งนิ่งแล้วนะคะ เหมือนเด็กถือไม้เท้านั่นเองนะคะ ธุรกิจการงานของคุณ คุณจะมีชีวิตชีวา ได้เกิดโลกใบใหม่ โลดแล่นแห่งโลกใบใหม่ โลกใบใหม่ของทุกคน มันเด้งออกมา แป๊บหนึ่งนะคะ นี่คืออะไรคะ แป๊บหนึ่งนะคะ Ace of Wands สิ่งใหม่ๆนะคะ คุณได้บรรลุ ทุกคน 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 ทุกคนนะคะ นี่คือนะคะ เมื่อคุณมีความสุข สิ่งใหม่ๆจะทะยานเข้ามา ช่วงจังหวะแห่งคุณรอ คุณรอ มันถึงเวลาที่คุณจะได้รับแล้ว สิ่งใหม่ๆ งานใหม่ๆนะคะ โอกาสใหม่ๆ นี่คือพลังงานที่สูงที่สุด คุณได้ตื่นรู้ เป็นผู้ตื่นผู้เบิกบาน แล้วอะไรจะเข้า ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 เงินตาอยู่แค่เอื้อม แค่คุณเหมือนคุณ ทุกคนเงินตาอยู่แค่เอื้อมของคุณ นี่คือนะคะ Knight of Pentacles เงินตาอยู่แค่เอื้อม คุณอยากหยิบตอนไหนคุณก็หยิบได้ เพราะโชคเข้ามาหาคุณเต็มๆ โชคมาแบบจุกๆ นี่คือโชคลาภ นี่คือสิ่งที่คุณได้นะคะ คุณอยากได้เงิน คุณปรารถนาเงิน คุณก็เหมือนคุณกำลัง นะคะ ไปอะไรนะ สอยต้นมะม่วง คุณอยากได้ทานมะม่วงใช่ไหมคะ คุณก็ไปเอามาจากต้น คุณสามารถดึงได้ คุณอยากทานองุ่น คุณอยากทานอะไร นี่เหมือนเงินตาของคุณ คุณสามารถเฉกเช่น ดึงมาได้เลยค่ะนะคะ นี่คือโชคลาภนะคะ โชคลาภที่มาแบบฟลุกๆ โชคลาภที่ได้มาจากการขายอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ เป็นลาภลอยก็ได้นะคะ หรือว่าคุณทำเรื่องงานใหม่ๆ ก็จะนำพาให้คุณได้เงินเดือนสูงกว่างานเก่า ไม่ต้องเสียใจผิดหวังบางคนบอกว่าตกงาน งานเก่าอาจจะไม่ดีเท่างานใหม่ งานใหม่อาจคุณจะได้เจอเพื่อนที่ดี เจอเพื่อนร่วมงานที่ดี เจอเจ้านายที่ดี ได้มีสุขภาพจิตสุขภาพใจที่ดีนั่นเองถ้าคนทำงานนะคะ แต่ถ้าใครเป็นเจ้าของบริษัท นับจากนี้นะคะ คุณได้ฝึกฝนเรียนรู้ความแข็งแกร่งในวิชางานของคุณแล้วนะคะ ในกิจการงานของคุณแล้ว สิ่งใหม่ๆกำลังจะเติบโตด้วยความคิดของคุณเอง เมื่อคุณนิ่งเป็นมีเหรอคุณจะไม่ได้รับโอกาสนี้ นั่นเองทุกคน รวย รวยช่ำๆ รวยเหลือๆ รวยล้นๆ นั่นเองค่ะ นะคะ ต่อค่ะ ทุกคน แล้วความรักก็จะเข้ามานะคะ จะมีผู้ชายรูปงามนะคะ มามอบโอกาสดีๆ Knight of Cup นะคะ มามีคนผู้ชายงามๆ มายื่นโอกาสดีๆ ให้กับคุณถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายเราบอกเลยว่านะคะ จะมีโอกาสพัฒนาผู้ชายกับผู้ชายก็ได้นะคะ LGBT อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนนะคะ จะมีคนมามอบความรัก มอบโอกาส ยื่นโอกาสให้คุณอีกครั้งหนึ่ง นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ แล้วไงต่อคะ นะคะ ทุกคนนะคะ ที่ผ่านมาคุณผิดหวังเสียใจเห็นไหมคะ ภาพนี้ที่ออกมาตั้งแต่แรก คุณปลดปล่อยตัวเองนะคะ ฝังกลบนะคะ ความอ่อมความโยมไว้ที่ใต้ท้องทะเลทรายไปเลยค่ะ แล้วก็ให้คลื่นนั้นนะซัดความอ่อมความยมคุณออกไปจากชีวิต ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ตอนนี้คุณติดบ่วง เห็นไหมคะ คุณติดบ่วง คุณดึงบ่วงนะคะ แห่งความอ่อม แห่งความยมไว้ในตัวคุณเองตอนนี้นะคะ ถ้าแบบว่าคุณมีโอกาสนะ ไปที่ทะเลนะ เวลามีความทุกข์อะ ไปที่แม่น้ำเราเหมือนกัน ถ้ามีความทุกข์นะคะ คนเราอะ แล้วก็อีกอย่างถ้าใครศาสนาพุทธก็ไปวัดนะคะ คนเราจะมีความทุกข์อะ จะไปวัดก็ต่อเมื่อมีความทุกข์นะคะ จริงไหมคะนะคะ เป็นโรคป่วยนู่นนี่นั่นก็ไปวัดนะคะ เพราะอะไร แต่พอเวลาตัวเองสุขสบายไม่ค่อยจะไปวัดหรอกค่ะนะคะ แต่ถ้าเวลาตัวเองอ่อมตัวเองทุกข์เนี่ย ต่อให้โอ้โหเหมารถไปเป็นหมื่นเป็นพันเป็นแสน เขาบอกว่าตรงไหนดีตรงไหนทำให้เกิดประโยชน์ไปเลยค่ะ ใช่ไหม ซึ่งมันบางทีมันก็ไม่ได้ผลนะคะ ทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อยู่กับตัวเองให้เป็นก่อนนะคะ มีสตินะคะ ต่อค่ะ ทุกคน สติแน่นอนคุณได้รับความยุติธรรมนะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะมองข้ามมองว่าเฮ้ยที่ผ่านมานะคะ นับจากนี้คุณจะ balance ตัวเองไปแล้ว คุณจะนิ่งสงบมากขึ้น คุณจะถ่วงดุลจิตวิญญาณของคุณนะคะ คุณจะเข้าใจคนอื่นมากขึ้น คุณจะเข้าใจคนที่ทิ้งคุณไปมากขึ้น คุณจะเข้าใจคนที่เข้าหาคุณมากขึ้น คุณจะอ่านคนเป็น คุณจะอ่านเกมออก เหมือนขนเบ้งนั่นเองค่ะ ทุกคน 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 The World The World ค่ะ โลกใหม่ๆ ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ นับจากนี้คุณจะได้เดินทางออกไปเสาะแสวงหา ความมั่งคั่งร่ำรวยบางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ ได้ทำงานกับคนต่างชาติด้วยซ้ำนะคะ งานใหม่ของคุณอาจ คุณรอมานานแล้วล่ะค่ะว่าจะได้ไปทำงานต่างประเทศ และนี่ถึงเวลาที่คุณจะได้ทำ บางคนบอกว่าแม่หมออยากไปทำงานต่างประเทศ ถ้าอยากไปก็สมัครทำเรซูเม่แล้วก็ทำพาสปอร์ตวีซ่าทำให้ถูกต้อง เดี๋ยวคุณก็ได้ไปเองค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทำอะไรเลย แต่มีแต่ความว่าอยากอยากอยากจำไว้นะคะ กฎของความขาดแคลน อยากอยากได้ขอให้ได้ เมื่อไหร่จะได้ ไม่มีทางได้ 1,000,000%คุณรอไปเถอะค่ะ จนคุณตุ๋ยคุณก็ไม่ได้นะคะ ห้ามใช้คำว่าอยากขอเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ก็คือรอไปเถอะคำว่าเมื่อไหร่ก็คือรอใช่ไหมคะ แล้วก็ขออยู่นั่นแหละ ขอแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะได้เมื่อไหร่จริงไหมคะ อยากอยากก็ไม่รู้จะได้เมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนคำพูด นะคะ แปลว่าเอ้ยฉันมีความสุขที่ฉันกำลังจะได้เดินทางไปต่างประเทศ บางคนฉันมีความสุขที่ฉันจะได้ทำธุรกิจกับคนต่างชาติ ซึ่งบางทีเรายังไม่รู้หรอกว่าจะได้หรือไม่ได้ แต่เรามีความสุข แสดงว่าเราได้รับแล้ว นั่นเองนะคะทำแบบนี้นะคะ กฎ Manifest ซึ่งชาวตะวันตกชาวตะวันออก หรือว่าคนเอเชียเขาก็นิยมใช้กฎ Manifest แม้กระทั่งแม่หมอก็ใช้นะคะ ต่อค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะ ทุกคน Ace of Cup ชัยชนะ โอ้โห 111 ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่นะคะ ความรู้ความสามารถของคุณมันได้แตกฉานแล้วค่ะ IQ ของคุณคุณได้ตื่นรู้แล้วนั่นเองนะคะ อุปสรรคปัญหาต่างๆที่คุณเผชิญมา นับจากนี้มันไม่มีอะไรเหนือกว่าคุณอีกแล้ว คุณอยู่นะคะ คุณเป็นผู้บงการชีวิต คุณเป็นผู้ control หรือควบคุมชีวิตของคุณ อย่าให้นะคะชะตาชีวิตมา control มาควบคุมนะคะ บางทีนะคะ คุณไปหมอดูหมอดูนะคะ บางคนเขาพูดแบบร้ายๆแรงๆกับคุณอย่างเงี้ย คุณก็เก็บมาคิดนะคะ เก็บมาคิดทั้งคืนทั้งวันแบบเนี้ยไม่ดีนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นฟังได้วิเคราะห์ให้เป็นแล้วคุณจะมีความสุขนั่นเองนะคะทุกคน และบางทีถ้าหมอบางทีนะคะ บางคนไปดูอันนู้นนี่นั่น แล้วเอามาวิตกกังวลไปวัดเพื่อรักษาให้ตัวเอง ตราบใดที่จิตใจคุณยังห่อเหี่ยว ต่อคุณให้ไปรดน้ำมนต์10 วัด มันก็ไม่เกิดอะไรดีขึ้นนะคะ ต่อค่ะ พูดเจ็บไหมคะวันนี้ขอโทษนะคะที่พูดเจ็บ อะไรคะ Five of Swords นะคะ Five of Swords 5 ดาบนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ เมื่อคุณคิดเป็นกังวล อีกาตัวดำก็จะมาซิบ พลังงานความมืดมิดก็จะมากระซิบบอกคุณนะคะ ว่าให้คุณจมเหอะ จมเหอะ รอไปเหอะ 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 <laughs> แบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณอย่าให้นะคะ อีกา คุณเป็นเหมือนพญานกอินทรี ถ้าคุณเป็นพญานกอินทรี คุณจะไม่ฟังเสียงอีกาที่กระซิบข้างหูแน่นอน ที่ผ่านมาคุณเจ็บด้วยคุณก็เจ็บคนเดียว ปวดคุณก็ปวดคนเดียว ทรมานคุณก็ทรมานคนเดียว คุณไม่สามารถบอกใครได้ เวลาเท่านั้นที่จะเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนนี้คุณได้แตกฉาน คุณได้ตื่นรู้แล้ว นั่นเองค่ะ ทุกคน อย่ายึดติดนะคะ ไพ่แนะนำนะคะ บอกว่าคุณอย่ายึดติดกับบางสิ่งบางอย่าง แสงสว่างแห่งวันใหม่นะคะ ของคุณรออยู่ข้างหน้า อย่ายึดติดกับบางสิ่งบางอย่าง จงข้ามกำแพงนะคะ จงข้ามกำแพงแห่งจิตใจแห่งการขุ่นมัว แห่งการอ่อม แห่งการยมออกมาให้ได้นะคะ เพราะว่าบางทีคุณสมมุติว่าคนที่นะคะทำงานบริษัท คุณอย่าคิดว่าคุณเก่ง คุณอย่าคิดว่าคุณมั่น เมื่อคุณออกมาเขาก็หาคนอื่นแทนได้นะคะ อย่ามั่นใจในตัวเอง อันนี้เรายกตัวอย่าง case study อย่าคิดว่า case study นะคะ เหมือน The iCon เห็นไหมคะ คุณกันนะคะ เขาคิดว่าเขาเก่ง เขามีความทะเยอทะยาน เขาคิดว่าไม่มีใครแทนที่เขาได้ แต่เมื่อวันหนึ่งจังหวะชีวิตมันเปลี่ยนไป นะคะ เขาก็ไม่เอาคุณ เขาก็มีคนอื่น สร้างคนอื่นมาแทนคุณได้ เพราะฉะนั้นอย่าคิดทะนงในตัวเองว่านะคะ อุ๊ย องค์กรนี้ขาดฉันไปไม่ได้ ไม่มีทางค่ะ เพราะตอนที่เขาจัดตั้งบริษัทขึ้นมา เขาก็ไม่มีคุณอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอย่าทะนงในตัวเอง อย่ายึดติดนั่นเองนะคะ เลือกถ้าคุณจะออกมาจาก comfort zone จากบริษัทองค์กรของคุณ คุณก็คิดให้ดีนะคะ อย่าหยิ่งทะนง ไม่มีเรา เขาต้องตายแน่ๆ อย่าคิดแทนคนอื่นค่ะ เพราะตอนจัดตั้งบริษัทเขาไม่มีคุณจัดตั้งด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาไม่ง้อคุณหรอกค่ะนะคะ ถ้าคุณคิดยึดมั่นแบบนี้นะคะ ว่าเขาต้องง้อคุณนู่นนี่นั่น ไม่เลยค่ะ จำไว้นะคะ ไม่มีองค์กรไหนที่จะไม่มีคนมาแทนคุณได้ นั่นเองค่ะนะคะ อันนี้บอกไว้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณกังวลเรื่องงานนะคะ ต่อค่ะนะคะ โอ้แม่หมอพูดแบบ <laughs> เสียงดังมากเลย ทุกคน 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 เมื่อคุณไม่ยึดติดสิ่งดีๆ ก็จะเข้ามาถ้าคุณทำงานฟรีแลนซ์เป็นเจ้าของกิจการ คุณอย่าคิดว่านะคะ คุณจะไม่มีคู่แข่ง ทุกกิจการ ทุกสินค้ามีคู่แข่งเสมอ แล้วคุณจะเลือกลูกค้ายังไงให้เหมาะสมกับคุณ คุณเห็นไหมคะ เป๊ปซี่ยังมีโคคาโคล่า โคคาโคล่ายังมีเป๊ป เห็นไหมคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีคู่แข่งเสมอ คุณจะทำยังไงที่มันจะแตกต่างกับคนอื่นนะคะ แล้วสิ่งความมั่งมีสีสุขก็จะเข้ามาหาคุณค่ะ King of Pentacles นะคะ ความมั่งคั่งร่ำรวย ถ้า นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายนะ เราบอกเลยนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายนะ คุณจะเจอผู้หญิงที่โอ้โห รวย รวยเวอร์ รวย แต่เขาจะไม่สนคุณนะคะ ถ้าเขารวยอยู่แล้ว แต่ถ้า ผู้หญิงเพิ่งเริ่มรวยเนี่ยนะคะ เขาก็จะไม่สนเหมือนกัน เพราะเขาคิดว่าเขาหาเงินเก่งนะคะ ผู้ชายนะคะ เขาจะมองเฉพาะผู้ชายที่รวยๆ เท่านั้นเอง แต่คุณไม่ต้องกลัวค่ะนะคะ คุณผู้ชายเราบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะคุณรวยอยู่แล้ว เพราะว่าโชคครั้งนี้มันจะทำให้คุณรวยเหลือๆ รวยล้นๆ ผู้หญิงเหมือนกัน คนที่มีครอบครัวนับจากนี้ ชีวิตคุณจะไม่อ่อม ชีวิตคุณจะไม่ยมนะคะ The World บางคนมีเงินแล้วไปเที่ยวนะคะ ปลดปล่อยตัวเองให้หลุดพ้นออกจากกรอบนี้ซะนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ 6 เหรียญ บางสิ่งบางอย่าง นี่คือโชคชะตาฟ้ากำหนด ฟ้ากำหนดแล้วจ้าว่าเธอทุกคนเราดีใจ อย่าว่าเรานะคะ คนที่ไม่ชอบเสียงแม่หมอที่แบบแม่หมอดีใจเกินเหตุอันเนี้ย แป๊บนึงตั้งสติแป๊บนึงนะคะทุกคน เรากลัวคนอื่นเขาไม่ชอบเรานะคะ แป๊บนึงนะคะทุกคน นะคะ6นะคะ6เหรียญ รวยเหลือๆรวยล้นๆรวยจนมีหน้าที่ที่ต้องทำเมื่อคุณรวยแล้วหน้าที่ที่ต้องทำคือการถ่ายเทการแบ่งปันให้กับคนอื่นแบ่งปันในครั้งนี้คือรู้จักว่าการแบ่งปันแบ่งยังไงไม่ใช่แบ่งจนตัวเองไม่เหลือเก็บนั่นเองบางทีคุณอาจจะได้เงินมาแล้วนำเงินนี้ไปช่วย support พี่น้องของคุณนะคะไปจ่ายหนี้จ่ายสินแล้วก็ดำเนินธุรกิจต่อไปนั่นเองนะคะเขาเรียกว่า เอาออกแล้วสิ่งต่างๆก็จะเติมเต็มเข้ามายิ่งไม่ใช่เอาออกอุ๊ยแม่หมอบอกว่าพอเราได้เงินมาเยอะๆเราเอาเงินออกให้หมดไม่ใช่ นะคะให้แบ่งส่วนเป็นเหมือน9เศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่9ท่านสอนนั่นแหละค่ะมีที่นาอยู่เท่านี้คุณจะแบ่งสรรปันส่วนยังไงให้ที่นาของคุณกลายเป็นที่นาทำเลทองคำนั่นเองนะคะต่อค่ะ ทุกคนทุกคนทุกคน The Wheel of Fortune นะคะโชคชะตานี่คือโชคชะตาใครหนอจะเป็นผู้โชคชะตาดีขนาดนี้ใคร ใครหนอใครหนอนะคะ The Wheel of Fortune คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนาคุณจะมีความสุขคุณจะไม่อ่อมคุณจะไม่ยอมใครหนอที่จะเป็นผู้โชคดีใครหนอผู้จะเป็นวาสนาดีทุกคนถามว่าแม่หมออยากรับไหมอยากรับค่ะแต่ว่า แม่หมอดูดวงของแม่หมอแล้วค่ะนะคะดูดวงแล้วนะคะก็เลยไม่รับเพราะว่ามันจะเหมือนเป็นไปขัดลาภของคนอื่นของลูกดวงซึ่งลูกดวงหลายๆคนอ่ะอาจจะมีตรงจริตกับตัวนี้นั่นเองค่ะ ทุกคนนะคะสี่ดาบนะคะสี่ดาบการคิดการรอช่วงจังหวะเวลารอไม่เกิน4วันนี้นะคะไม่เกิน4วัน The Wheel of Fortune ดวงชะตาของคุณกำลังจะเปลี่ยนไปภายใน4วันนี้ไม่4วันก็4สัปดาห์ไม่4สัปดาห์ก็ไม่ถึง4ปีหรอก <laughs> นะคะไม่ค่ะเร็วๆนี้แหละค่ะนะคะต่อค่ะทุกคนต่อค่ะ ทุกคน ทุกคน นะคะไม่เกินนะคะไม่เกิน4วันช้าสุดอะช้าสุด9วันอะ9วันไม่เกิน9วันนะคะชีวิตคุณจะพรั่งพร้อมนี่คือ9ถ้วยค่ะนะคะ4ดาบคือการรอคอยรอโอกาสใหม่ๆ4ดาบนะคะแล้วอะไรคะที่จะเข้ามาความสุขความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งร่ำรวยแสงตะวันแห่งวันใหม่ทรัพย์สมบัติคุณเห็นไหมคะนี่คือคลังสมบัติของคุณรอไม่เกินอย่างช้าสุดนะ 10 วัน 4 อย่างช้าสุด 4 สัปดาห์ อย่างแล้วก็ไม่เกิน 4 วัน เขาบอกไม่เกิน 4 วัน แล้วก็ไม่เกิน 10 วัน 21 วัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แต่ไม่ได้เลยเดือนนึง ใครมาดูตอนไหน ทุกคน คลังสมบัติของคุณเปิดแล้ว นี่คือคลังมหาสมบัติของคุณ นั่นเองทุกคน รวยเหลือๆ รวยจุกๆ รวยล้นๆ ทุกคน ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือสวรรค์สร้างมันเหมาะสมแล้ว ใครวาสนาดีขนาดนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับวาสนาของคุณที่มันได้เปลี่ยนผ่านแล้วนั่นเองนะคะทุกคนภายในเดือนตุลาคมนี้แหละค่ะ ความยุติธรรมไม่เกิน 4 วันแน่นอนนะคะ หรือว่าถ้าใครมาดูตอนไหนก็ตอนนั้นแหละค่ะ วันนี้แม่หมอก็ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์ค่ะ ฝันดีค่ะ